ความเดิมตอนที่แล้ว ฮิบิกิไปยังถนนหมายเลข 42 และพบกับซุยคุนกับมินากิอีกครั้ง เด็กหนุ่มมาถึงฟูซุเบะซิตี้และเข้าท้าทายฟูซุเบะยิม แต่ทว่าหลังจากเอาชนะยิมลีดเดอร์อิบุกิได้แล้ว เธอกลับไม่ยอมมอบเข็มกลัดให้ และยังบอกให้เด็กหนุ่มไปที่รังมังกรข้างหลังยิมแทน โปเกมอนฮาร์ตโกลด์ตอนที่ 32 บททดสอบแห่งศาลเจ้ามังกร เฮ้ สุดยอดเลยที่เอาชนะอิบุกิซังได้ ที่เธอบอกก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันว่าเธอเป็นเทรนเนอร์ที่เก่งมากแล้ว แต่ฉันก็จะยังทำในสิ่งที่อิบุกิซังต้องการให้เธอทำนะ ฟูซุเบะซิตี้โปเกมอนยิม รังมังกรอยู่ข้างหน้า หากอิบุกิซังอนุญาต ปู่ของเธอ ปรมาจารย์ของพวกเราก็อนุญาตเช่นกัน เธอผ่านเข้าไปได้ รังมังกร นี่เธอ กล้าดียังไงถึงเข้ามาโดยไม่ได้รับเชิญ ค่ะแข็งแกร่ง ศาลเจ้าข้างหน้าเป็นบ้านของปรมาจารย์แห่งตระกูลผู้ฝึกมังกรของเรา เธอไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป
เธอไม่ควรอยู่ข้างในนี้ โธ่เอ้ย ฉันแพ้ อีกไม่นาน ฉันก็จะได้รับอนุญาตจากปรมาจารย์ให้ใช้มังกร ถึงตอนนั้น ฉันก็จะกลายเป็นผู้ฝึกที่น่าชื่นชม และได้รับการยอมรับจากปรมาจารย์
คนแปลกหน้านี่ คนที่เราไม่รู้จัก พี่เป็นใครเหรอ อุ๊ย ใจร้าย เหมือนกับตอน battle กับวาตารุซังเลย เราจะบอกพี่นะ ปรมาจารย์จะต้องโกรธพี่แน่ๆ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้พบเธอนะ ไม่ต้องอธิบายหรอกว่าเธอมาที่นี่ทำไม อิบุกิจังส่งเธอมา ใช่ไหมล่ะ ครับ เด็กคนนี้เอาแต่ใจจริงๆ ขอโทษด้วยนะ แต่ฉันคงต้องทดสอบเธอ ไม่ต้องกังวลหรอก แค่ตอบคำถามไม่กี่ข้อเอง พร้อมหรือยัง ครับ สำหรับเธอ โปเกมอนคืออะไร พวกเขาคือเพื่อนครับ โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว สิ่งใดที่ช่วยให้เธอชนะการ battle ล่ะ การฝึกฝนครับ เข้าใจ เข้าใจ เทรนเนอร์แบบไหนที่เธออยากจะ battle ด้วย ใครก็ได้หมดเลยครับ โอ้ อย่างนี้นี่เอง อะไรสำคัญที่สุดในการเลี้ยงดูโปเกมอน ความรักครับ ฉันเข้าใจแล้ว โปเกมอนที่แข็งแกร่ง โปเกมอนที่อ่อนแอ อย่างไหนสำคัญกว่ากัน ทั้งคู่ครับ เข้าใจแล้ว เธอห่วงใยโปเกมอนอย่างลึกซึ้ง น่ายกย่องอย่างมาก ความมุ่งมั่นนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญ ฮิบิกิคุง จงอย่าสูญเสียความเชื่อนั้นไป มันจะนำพาเธอผ่านโปเกมอนลีก หืม อิบุกิซัง
เป็นไงมั่ง ฉันว่าถามไปก็เท่านั้น เธอล้มเหลวใช่ไหม
คิดว่าน่าจะผ่านนะครับ
เอ๊ะ เธอผ่านเหรอ เป็นไปไม่ได้ คนโกหก ขนาดฉันยังไม่ผ่านการรับรองเลย
อิบุกิ เด็กคนนี้ไร้ที่ติทั้งความสามารถและจิตวิญญาณ ยอมรับความพ่ายแพ้เรามอบเข็มกลัดไลซิ่งได้แล้ว หรือจะให้ปู่รายงานเรื่องนี้กับวาตารุคุงฮึ
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ นี่นะ เข็มกลัดไลซิ่ง รีบๆรับไปสิ
เข็มกลัดไลซิ่งเป็นของฉันแล้ว
เข็มกลัดไลซิ่งจะทำให้โปเกมอนของเธอใช้ท่าปีน้ำตกได้ แล้วก็โปเกมอนจะรู้ว่าเธอเป็นเทรนเนอร์และฟังทุกคำสั่งโดยไม่ตั้งคำถาม
อิบุกิจัง ไตร่ตรองดูในสิ่งที่เธอขาดและสิ่งที่เด็กคนนี้มี เอาเถอะ เธอเคยได้ยินเรื่องของลูเกียไหม มันคือโปเกมอนที่ว่ากันว่าครั้งหนึ่งเคยอาศัยอยู่แถวแถวเกาะน้ำวน ช่างเถอะ ก็แค่คนแก่เพ้อเจ้อเท่านั้นแหละ ก็นานพักใหญ่ๆเลยนะ ที่มีเทรนเนอร์ได้รับการรับรองจากปรมาจารย์ ที่จริงก็ไม่มีเลยนับตั้งแต่ปรมาจารย์วาตารุ เธอรู้จักปรมาจารย์วาตารุไหม เขาทำเหมือนกับปรมาจารย์ของเราสมัยยังหนุ่มเลย มันอยู่ในสายเลือดพวกเขาน่ะ ฮัลโหล ฮิบิกิคุง เป็นยังไงบ้าง ได้เข็มกลัดมา8อันแล้วครับ ฉันเพิ่งได้ของบางอย่างเจ๋งๆ แวะมาเอาที่แลบสิ แล้วเจอกันนะ สวัสดีครับ เธอเอาชนะอิบุกิซังเหรอ สุดยอดไปเลย ฉันไม่เคยได้ยินว่าเธอแพ้ใครเลยนอกจากวาตารุซัง ฟูซูเบะซิตี้โปเกมอนยิม leader อิบุกิ เทรนเนอร์ผ่านการรับรอง ฮิบิกิ ถนนหมายเลข 45 ถ้ำมืด อุโมงค์ใต้ภูมิภาคโจโตที่ทั้งมืดและยากจะนำทาง ถนนหมายเลข 45 ถนนคดเคี้ยวริมแม่น้ำ แต่ถูกเรียกว่า Mountain Road ถนนหมายเลข 45 Mountain Road อยู่ข้างหน้า จงเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ดูหน่อยซิว่าโปเกมอนของเธอถูกเลี้ยงมาอย่างถูกต้องหรือไม่ โอ้ แพ้ซะแล้ว ฉันจะกลับไปที่เส้นทางน้ำแข็งในฟูซุเบะซิตี้เพื่อฝึกฝนเพิ่มซะหน่อย โปเกมอนของฉันเปี่ยมไปด้วยพลัง ว้า ฉันคือผู้แพ้ตัวใหญ่ เชดวิธีโจมตีของเธอมันเจ๋งสุดๆ เราควรได้เจอกันอีกนะ งั้นเอาเบอร์ของเธอให้ฉันดีไหม ได้เลยครับ ถ้าอยาก battle แล้วจะโทรหานะ เห็นใช่ไหมว่าฉันใช้ความคิดไม่เก่งเท่าไหร่ ฉันก็เลยลุยไปข้างหน้าด้วยพลัง
เธอใช้กลยุทธ์การ battle อะไรเหรอ เป็นเรื่องทึ่งที่จะใช้ท่าไม้ตายแรงๆ อย่างไม่เลือกหน้า เข้าใจแล้ว ฉันแพ้ ฉันไม่ใช้ท่าไม้ตายที่ทรงพลังเกินไป ก็อยากชนะนะ แต่ก็ไม่อยากทำร้ายโปเกมอน
ฉันฝึกฝนที่นี่ลำพัง นี่คือผลของการฝึกหนักของฉัน ว้าว การ battle ของเราน่าทึ่งมาก ฉันหวังว่าจะได้จดจำเธอด้วย บางทีอาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเธอ การฝึกฝนของฉันอาจจะคุยไม่ค่อยได้ แต่ก็ได้เลยครับ ฉันจะต้องฝึกให้หนักขึ้นเพื่อที่จะเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุด สิ่งนี้ทำให้ต้องมีมาตรการรุนแรง ฉันต้องขึ้นไปบนเขาและฝึกฝนอย่างสันโดษ ทำไมฉันปีนเขาเหรอ ก็เพราะมันอยู่ตรงนั้นไง ทำไมฉันฝึกฝนโปเกมอนเหรอ ก็เพราะมันอยู่ตรงนั้นไง ความพ่ายแพ้ มันก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันคือการค้นพบโปเกมอน ถนนหมายเลข 46 เอาล่ะ ฉันจะแสดงให้เธอเห็นถึงพลังของโปเกมอนภูเขา เมตตาด้วย เธอแสดงพลังของเธอให้ฉันเห็นแล้ว มันจบแล้วเหรอ ฉันไม่ติดหรอก เรานักปีนเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ ถนนหมายเลข 29 ฮิบิกิผ่านบททดสอบในรังมังกร และได้รับเข็มกลัดไวซิ่งในที่สุด ศาสตราจารย์อุสกิโทรเข้ามาหาเพื่อให้ไปรับของบางอย่าง เด็กหนุ่มจึงมุ่งหน้าสู่ถนนหมายเลข 45 เพื่อกลับวาคาบะทาวน์ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบโปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ